คู่ปรับพักใจ อี พี ที่ หกถึงสิบ คืนนี้นางเอกทำโอทีอยู่ที่บริษัท ระหว่างนั้นคนสนิทของพระเอกก็โทรมาบอกเธอว่า พระเอกเมา ให้นางเอกมาพาเขากลับบ้านด้วย เพื่อนนางเอกบ่นมุบมิบว่านี่มันแต่งงานหลอกๆที่ไหนกัน สองคนนี้แทบจะเหมือนสามีภรรยากันจริงๆแล้ว นางเอกลากตัวพระเอกกลับบ้าน เมื่อถึงเธอบอกให้เขานั่งพักก่อน เธอจะไปเอาน้ำมาให้ แต่พระเอกกลับรั้งนางเอกไว้ และดึงเธอเข้ามาจูบ สถานการณ์แบบนี้ เธอไม่รู้ว่าควรทำยังไงดี เช้าวันต่อมาเมื่อพระเอกตื่นเขาก็ไม่พบนางเอก แต่นางเอกโทรหาพระเอก แล้วนัดเขาไปพบยังที่แห่งหนึ่ง เป็นที่ความทรงจำสมัยม.ปลายของพวกเขา นางเอกตั้งใจจะเคลียร์เรื่องเมื่อคืนกับพระเอก ปรากฏว่าเขาจำมันไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง นางเอกรู้สึกเสียหน้ามาก สุดท้ายเธอเลยเฉยๆไปเรื่องอื่น ขอตัวกลับบริษัทแบบดื้อๆ เวลาต่อมานางเอกต้องมาคุยงานที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในหัวของเธอคิดเพียงว่า พระเอกคงไม่มาคุยงานที่นี่หรอกนะ เพราะเธอยังไม่อยากเจอหน้าเขา แต่โชคชะตาก็มักเล่นตลก พระเอกมาที่โรงแรมแห่งนี้จริงๆ และเขาเป็นโรควิตกกังวล สีหน้าจึงดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พระเอกเห็นนางเอกอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้ เขาเข้าใจผิดคิดว่าเธออยู่กับแฟน จึงแสดงอาการหึงออกมา ส่งข้อความถามนางเอกว่า เธอจะกลับมาทานข้าวที่บ้านเย็นนี้ด้วยกันไหม นางเอกตอบว่าเธอกลับ จากนั้นพระเอกก็หันไปบ่นกับคนสนิทว่า นางเอกเป็นถึงคุณนายกู้ เธอไม่ควรมีแฟน คนสนิทบอกพระเอกว่า พระเอกกับนางเอกแค่แต่งงานกันหลอกๆไม่ใช่หรอ หรือจะให้เขาหาแฟนให้พระเอกสักคนหนึ่ง เย็นของวันนี้ เมื่อพระเอกกับนางเอกอยู่ที่บ้าน พระเอกจึงทำท่าคุยโทรศัพท์กับผู้หญิง เพื่อเรียกร้องความสนใจจากนางเอก แต่นางเอกกลับนิ่งเฉยไม่ไหวติงอะไร แถมเธอยังบอกว่า วันหยุดนี้ห้ามเขาไปไหน เขาต้องกลับบ้านไปเจอครอบครัวของเธอตามสัญญาของเรา พระเอกแย้งว่าเขาไปไม่ได้มีนัดอื่นแล้ว นางเอกจึงโมโหบอกเขาไปว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเธอก็แค่ต้องหาคนอื่นไปแทนเขา พระเอกกลับไม่ยอม เขาคิดทบทวนไปมาก่อนจะบอกนางเอกว่า เขาไปด้วยก็ได้ เพียงแต่เวลาและสถานที่ต้องให้เขาเป็นคนเลือก และอาทิตย์นี้เขาไปไม่ได้จริงๆ ระหว่างนั้นแม่นางเอกโทรมาพอดี ทั้งสองจึงต้องหาเรื่องโกหกยกเลิกนัด นางเอกเลยเสนอไอเดียให้บอกแม่ว่า เธอกับเขาไปเที่ยวฝรั่งเศสด้วยกัน ซึ่งแผนก็สำเร็จไปได้ด้วยดี วันต่อมานางเอกไปทำกิจกรรมอาสาสมัครแต่เช้า รถของเธอเสีย พระเอกจึงโทรหาเธอและบอกว่าเขาจะไปหา